สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ Malihom CA แคลิฟอร์เนียกันนะคะ ก็วันนี้ค่ะจะมาพูดตามคอนเทนต์เลยนะคะที่ตามหัวข้อเลยนะคะ iPhone 13 ราคาต่อเดือนแค่ 300 โอ้โห ทุกคน ทำไมมันถูกอย่างนี้ใช่ไหมคะ ต้นตำรับที่อเมริกานะคะ ก็อย่างที่ทราบกันนะคะว่าบริษัท Apple นะคะเขาออก iPhone 13 รุ่นใหม่มาในปีนี้นะคะ แล้วทีนี้ที่อเมริกานะคะเขาก็ มีเครือข่ายสัญญาณนะคะ ที่ใช้ในอเมริกานะคะ อย่างเช่นของตัวเรานะคะที่ใช้เครือข่าย Verizon นะแล้วก็จะมีเครือข่ายที่ AT&T หรือว่า T-Mobile นะคะ ก็แต่ละเครือข่ายเขาอาจจะมีโปรโมชั่นนะคะร่วมกับ iPhone Apple นะคะ ก็ของเราใช้Verizon นะคะ เราก็เลยมา ให้เพื่อนๆได้รู้ค่ะว่าเขามีโปรอะไรนะคะ ในส่วนของ Verizon นะเขามี message ส่งมาให้เรานะคะว่าทางเราเนี่ยเป็นผู้ใช้ เป็นลูกค้าของ Verizon นะคะ เราสามารถที่จะนำเครื่อง iPhone เก่าของเรา ซึ่งเราใช้ iPhone 11 เนาะเมื่อ 2 ปีที่แล้ว เอาไปแลกไป turn นะคะ เพื่อได้รับ iPhone Pro any memory ใดๆก็ได้นะคะของ iPhone Pro ซึ่งเราได้เครดิตของ iPhone 11 เราที่เอาเครื่องไป turn อ่ะ 800 บาทค่ะทุกคนไอ้ไม่ใช่ 800 บาท 800 เหรียญค่ะทุกคน ซึ่งมันราคาดีมากๆเลย 800 เหรียญเลยนะ จากเครื่องราคาเครื่องเก่าอ่ะเราเครดิตได้จากเครื่องเก่า 800 เหรียญค่ะทุกคน ซึ่งราคาเต็ม iPhone Pro ของเราที่เราซื้อกับเครือข่ายนี้นะคะ ของ Verizon ราคาเต็มเครื่องเต็มของเราอยู่ที่ 1299 ดอลลาร์นะคะ ก็คูณ 33-34 บาทกันไปนะคะ ว่าราคาเต็มอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ว่าเราได้เครดิตจากเครื่องเก่าลบออกไป 800 บาทไอ้800 เหรียญค่ะทุกคน ซึ่งเราจะเหลือเครื่องละ 499 โอ้แม่เจ้า ถูกมาก ๆ เลย ซึ่งอันนี้เป็น iPhone Pro นะคะของเราเลยของเรา Pro นะคะ ซึ่งจะเหลือประมาณ 16,000 ประมาณ 17,000 ประมาณ 17,000 ค่ะ iPhone Pro ที่เราได้นะคะ แต่ว่าเป็นการซื้อจากเครือข่ายระบบสัญญาณในของอเมริกานะคะ ก็จะตกเดือนละ 700 กว่าบาทเองค่ะทุกคนสำหรับ iPhone Pro นะคะ แต่ว่าcontract ของเขามี ใช้ในระบบสัญญาณของเขาอ่ะที่เราต้องใช้ระบบสัญญาณเขาอ่ะ2 ปีนะทุกคนก็มันจะตกเดือน หมายถึงตัวเครื่องตกประมาณเดือนละ7เราจ่ายไปเดือนละ 700 กว่าบาทน่ะ มันถูกมากๆเลยนะคะสำหรับโปร แต่ว่าตามคอนเทนต์ที่เราแจ้งถ้าเป็น iPhone 13
iPhone 13 Pro Memory 128 GB นะคะ
ก็จะ ถูกลงแต่ว่าทุกคน
ต้องเป็น iPhone 13 Pro Memory 128 GB นะคะ
13ตามคอนเทนต์ที่เราบอกเลยว่า iPhone ราคาศูนย์อยู่ที่ 999 ดอลลาร์ค่ะ แล้วก็ลบไปสิคะ 800 ลบออกไป 800 เอาเครื่องเก่าไป turn ก็จะอยู่ที่ราคา 199 ก็ตามที่เราบอกเลยนะคะว่า contract มัน 2 ปีใช่ไหมคะ ก็จะตกเดือนละประมาณ 300 บาท หรือว่า 282 ก็ตีไป 300 บาทค่ะ ทุกคนมันถูกมากๆเลย ซึ่งถูกมากๆเลยนะคะ ซึ่งการซื้อ iPhone นะคะ ทุกคนคิดว่าเฮ้ยมันแพงมากเลย 40,000 50,000 ไม่ใช่นะคะ ก็แล้วแต่เราจะเลือกนะคะว่าที่นี่มันมีโปรดีๆ เราสามารถที่จะเลือกโปรเลือกสรรโปรที่ เราได้มาจาก ทางบริษัทเครือข่ายนะคะที่เราได้มานะคะ แต่ว่ามันก็ต้องแลกในส่วนของการใช้สัญญาณของเขา contract ของเขาที่ยาวนาน 2 ปีถึง 2 ปีนะคะทุกคนก็ แต่ตรงนี้มันก็คุ้มนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกทำไมเราถึงเปลี่ยนเครื่องใหม่นะคะ เห็นแบบทำไมเราเปลี่ยนเครื่องใหม่เพราะว่า อย่างที่บอกเราได้โปรดีนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ เราก็ทำการเปลี่ยนทั้ง2คนกับแฟนนะคะ แต่แฟนยังไม่ได้รับเครื่องนะคะ ก็รอของแฟนยังรออยู่นะคะ ก็เพราะว่า memory เราเต็มบ่อยค่ะ เพราะว่าเราทำ YouTube แล้วอัดวิดีโอแล้วแบบเราใช้เครื่องเก่าแบบ memory มันน้อยใช่ไหมคะ เราก็เลยอัปเกรดเครื่องแล้วก็ได้ราคาโปรดีนะคะ เราไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือยนะคะ ทุกคนตรงนี้ต้องมาบอกเราบอกกล่าวให้ทุกคนได้รู้นะคะ ว่าการใช้เงิน <laughs> ช่วงนี้เงินหายากนะคะ ทุกคนก็ใช้อย่างคุ้มค่าแล้วก็เลยมาบอกโปรดีๆที่อเมริกานะคะ ไม่ใช่สาย 40,000 50,000 อย่างที่คิดนะคะ เราได้โปรดีนะคะ ถึงได้เครื่องใหม่มานะคะ ทุกคนก็มาเสนอ ในส่วนของข้อมูลของโซนอเมริกานะคะ เมืองไทยอาจจะมีโปรดีๆนะคะ แต่ว่าเราคิดว่าราคาคงสู้ที่อเมริกาไม่ได้นะ เพราะว่าอันนี้เป็นต้นตำรับแล้วก็เป็นของยี่ห้อของเขาเลยเนาะลืมค่ะ iPhone ปีนี้นะคะ iPhone 13 ซึ่ง iPhone 12 เราไม่ได้ซื้อเราไม่รู้ว่าเขาได้อะไรมาบ้างนะ แต่ว่า iPhone 13 ปีนี้เราเซอร์ไพรส์มากค่ะ ที่ได้มานะคะ เราแกะกล่องมามันได้แค่นี้ค่ะทุกคน สายตัวสายมันให้มาแค่สาย USB ไม่มีหัวปลั๊กค่ะทุกคน iPhone 13 ไม่มีหัวปลั๊กนะคะ หัวปลั๊กคุณต้องไปซื้อเองนะคะ option หูฟัง accessory หูฟัง หัวปลั๊กหรือว่าอะไรต่างๆที่คุณอยากได้คุณต้องไปซื้อ accessory อุปกรณ์ของเขาเองนะคะทุกคน oh my god แล้วก็เขาให้มาแค่นี้ค่ะ สติ๊กเกอร์ iPhone ค่ะ แล้วก็มีตรงนี้นะคะ เข็มใส่ซิมแยซิมอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาให้มานะคะ ก็ได้มาแค่นี้นะคะ แล้วก็ตัวเครื่องนะคะ แต่ว่าของเรามันเป็นของเครือข่ายนะ เราใช้ eSIM นะคะ ทุกคนก็ใช้สัญญาณของเขานะคะ โดย control โดยสัญญาณของเขาก็เลยไม่ได้มีซิมการ์ดนะคะ ทุกคนก็ได้มาแบบนี้นะคะ เราเอาใส่เคสไปแล้ว ใส่เคสแล้วนะคะ ทุกคนก็ แต่ว่าสามารถไปดูได้ใน short คลิป short นะคะที่เราทำนะคะ ก็ได้มาแค่นี้จริงๆค่ะ แต่ว่าในส่วนของเรื่องฟังก์ชันในการใช้งานก็ไปดูในรีวิวหลายๆ คนหลายๆ ช่องนะคะ ที่เขารีวิวกันนะคะ อันนี้คือเรามารีวิวในส่วนของโปรโมชั่นราคา ที่อเมริกานะคะว่ามันถูกจริงนะคะ ไม่ได้แพงอย่างที่คิด ไม่ได้แพงเกินเอื้อมอย่างที่คิดนะคะ ทุกคนก็ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามคลิปใหม่ๆของช่อง Malihom CA แคลิฟอร์เนียด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ถ้ามีอะไรใหม่ๆ อัปเดตที่อเมริกาหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังก็ฝากคลิปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ลืมลืมลืม